คนดูผมหน่อยช่วยไม่ดีกว่าเนาะ
คนดู
คนดูผมหน่อย
ก็คือ คือเราคุยมันไม่ได้อยู่แล้วไงก็ให้มันช่วยๆดูแล้วที่เหลือเราก็ตาม step เราพอ wave สี่ปุ๊บก็ขึ้นปืนได้หมด
เราผมนับเหมือนเดิมแหละ
wave นี้คือแบบไล่ตีก่อนใช่ไหม
แต่ไม่เคยมีใครฟัง
ยิงยิงไปก็ได้ที่จริง
เออมัน
ยิงดีกว่ายิงกว่า
ยิงยิงเลยก็ได้
น้อยกว่าแล้วทำไมเริ่ม
เอาแค่
ลดวะ
เอฟ ยู มามามารวม
เออทำไม shooter เลือดลด
มัน bug ว่ะ
กินยาอะไรเปล่า
น่าจะน่าจะถอดชุดถอดอะไรทักอย่างมากกว่าแล้วใส่
ถอดแล้วใส่
ดีมาก
เพิ่งใจเย็นครับผมใจเลยปล่อยตายฮะ
แย่อยู่
นิสัย
มันเอาเวลานี้มาตัด buff ปะวะ
ตัด buff มันตัด
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
คือไปยิงปืนใหญ่อะ
อืม
ประมาณนี้บอกว่าโอ้ยตาโผล่แค่นู้นผม
กระตุกชิบหงเลย
โอ้แสดงว่าตู้
แต่ยิงนะยิงตัวนั้นตลอดเลย
ยิงแล้วหยุดนะจ้าระวัง
ยิงที่เดียวตลอด
เสาเสาบังเสาบัง
กดผิดแยะลืมไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวตีเอาตีเอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันก็เกิน
ยิงอยู่วะ
เว็บไหนนะที่ต้องกดที่ขวายิง
โอ้ยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเอาเอาเกิดเราเกิดเรายิงเลยยิงเลยยิงเลย
สองเอามาแล้วกระเบิดใครวะเป็นยิงตู้
ยิงเลยยิงเลยพี่ลากเข้ามาหาเองยิงที่เดิมมาแหละ
ลงไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สแตนมันกันได้ป่ะเนี่ย
กดพิษ
พัดพัดพัดเข้ามาเข้ามาตรงปืนใหญ่หน่อย
ตรงนู้นไง
เสาเสาระวังบังหน้าปืนนะมีลูกเมื่อกี้มีรอบนึงเสาบังหน้าปืน
นี่ระวังนะ
เฮ้ยลูกลูกระเบิดมันชนกันเองกลางอากาศ
อันนี้สองนะอันนี้สองนะ
หนึ่งสองแล้วต่อไป
สามสามจะเกิดแล้วสามเกิดแล้ว
สามสี่คือกลางวงไว้แบบมันจะเกิด
พอพอพอหยุดหยุดหยุด
อย่ายิงเลย
ตาพี่ตาตบเลย
ปักเสาก่อน
หยุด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 
ยิงปืนอย่ายิง
ไม่ไม่มันจะตายมันเหลือตัวเดียวแล้วนี่
ยิง
ยิงเลยยิงเลย
มาแล้วสามมาแล้ว
นี่สาม
กดที่ขวา
สามอยู่นะ
สาม
นี่เป็นสามนะเป็นสามนะ
เฮ้ยมันตายไปเลยยิงไม่โดนแล้วพี่
นี่มันเป็นไง
เฮ้ยพระพี่เขาอ่ะ
เฮ้ย
มีมอนหลุดมีมอนหลุด
ตัวแหลมตัวแหลมตัวแหลมไม่ไหนแล้ว
แค่ให้แค่ให้เฮ้ยตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
อันนี้สามแล้วนะสามหมดยังเนี่ย
เฮ้ย
สี่แล้วสี่แล้ว
เดี๋ยวใช่ปะกดอวตารเลยนะพี่
กดกด
พี่กดห้าเอากด
ปักเสาอันติเลยก็ได้มั้งไม่อ่ะ
ไม่ไม่ลงมาสอง
ลงอันติลงสองอันติ
ลงไปเสาอันติเลย
ลงเลยลงเลยลงเลยตอนนี้ตอนนี้
ขอไปดูดูก่อนแล้วเผื่อมันมีตัวโดน
เฮ้ยใครก็ได้ฮิวพี่เขาหน่อยดิ
จริงๆ
เอาเสาเลยเหรอ
ต้องให้ต้องให้ทัดอ่ะอยู่อยู่ตรงเบนเว้ย
ไม่เป็นไรกูจัดการเองข้างล่าง
จุดต่อไปเหมือนกำลังเกิด ขออยู่ด้านบน
wave ต่อเนี่ย
สองตีลงยังอ่ะ
แป๊บนึง
อย่าลืมนะว่ามันกดคลิกขวาได้เวลาอยู่ที่นั่น
ต้องรอ
ลงเลยลงเลย
wave wave ห้าจะมาแล้ว wave ห้าจะมาแล้ว
ลงเลยลงเลยลงเลย
อย่าเพิ่ง
ลง
ลงไปเลยสอง
ลงทำไม
ลงเลยกว่าจะไล่เสร็จ
ตีลงไปเลย
เนี่ยตอนเนี้ยลงไปเลย
ลงเลย
wave ห้ามาแล้ว wave ห้ามาแล้ว
มาแล้ว สามสี่ลง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมอนหลุดมาโอ้โหเจ็บตาย
เป็นตาย
ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์
ยิงระเบิดต่อ
ระวังระวังระวัง
เออมีอวตารอยู่
ตายแล้ว
หลุดไม่ได้หลุดธรรมดาด้วยหลุดแบบสามตัวตบ
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนคือแบบ
ข้างบนมีสามตัว
อืม เขาแม่งเลย
ด้านล่างด้านล่างกำลังช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดพัดพัด
ปักแล้ว อย่ายิงผมสิ
เฮ้ยระวังนะระวังนะ ข้างบนยังมีอยู่
กูเป็นตัวรับคอไอ้
ผมยิงอยู่ด้านล่าง
ไม่มีใครยิงมอนเลยอ่ะ
มันไม่มาข้างบนมีปัญหาอยู่พี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
นี่โดนระเบิด
พี่โหกูเป็นตัวรับคออยู่แม่งก็วิ่งมาเลยอ่ะสามตัวสี่ตัว
ใช่
โอ้บ้า
กูผ่านด่านแรกแล้วเว้ย
ผมตายแล้วเว้ย
เย้
ตัวนึงตัวนึงอย่าเพิ่งลงนะไม่ใช่ลงตกตายอ่ะเนาะ
อุ้ยโอ้ยดีใจ
แทบกี้
เบนเบนตาย
เบนเอาเบนอย่าเพิ่งฮิวกันก่อนเลย
รับรับ
ฮิวกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดออร่าให้
โอ้ย
ยังเอายัง
ลงมาแล้ว
หรือเจ้างี้ดีอ่ะ
เอ้า
โอ้โหใคร
เมอเมอ
ใครวะ
ยิงเล่น
ชูเตอร์ ชูเตอร์
โอ้โหสมชื่อจริง
ใครมีฮิวฮิวเลย หนูหมดจ้ะ
เอ้ยไปไปฮิวตรงเขาได้ดิ
มาแล้วมาแล้วโอเคพร้อม
ฮิวฮิวอ้าว
ฮิว
เราอยู่
เดี๋ยวค่าอีกประมาณสามวิอ่ะ
ตอนต่อไปเตรียมตัว
ผมไม่ตากล้องผมไม่เกี่ยว
ตากล้องตายโอ้
เออมันหลุดเหรอเบน
มันหลุดมาสี่ตัวพี่แล้วมันก็ใส่ผมเลย
หลุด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 
เอายัง
แต่พี่ว่าต่อไปถ้าประมาณนี้ก็โอเคนะถ้ามันไม่หลุดนะ
พี่ตาต้องโพวกเลยวะเนี่ยตะกี้โพวกบอก
โพวโพ
พี่ตา
แต่ว่ามันหลุดมาสี่ตัว
ให้เกียรติพี่เป็นหัวพี่ขึ้นไปเลยหัว หัวเรือ
เป็นไททานิกก่อน
เราก็เห็นกันหมดอ่ะ
ไททานิกใครเป็นไททานิกเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธยืนคู่พี่ตา
เอิร์ธเอิร์ธถอยถอยให้พี่ตาเขาไปให้พี่ตาเขาไป
โอ้เออเฮียมันก็จัดแผ่นมาอยู่ดี
กันหมดอ่ะ
ยังไงพอเห็นตัวเองก็เห็นกันหมดอ่ะ
ไม่มันจะเห็นภาพตัวเองขึ้น
เอาเหรอ
อ๋อเห็นภาพตัวเองกันหมดใช่ไหม
เฮ้ยเราเกิดแล้วเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเป็นเกิดมาแล้วแต่เป็นอยู่ไหนวะ
เป็นนั่งอยู่ข้างเสา
เป็นนั่งข้างเสาอยู่
เอ๊ะ
เอาเจอ
ตายแล้ว
โอ้ยเสาแย่
โอ้ยเยอะ ตีตีตามสีนะ
แป๊บนึง อันนี้มันขึ้นโชว์ดูอยู่ยัง
ปึ๊บฟ้าขาวเขียว
แล้วเดี๋ยวขอเทไม่ใช่ตรงนี้เราขอเทเลจัดการเองตรงนี้รู้สึกจุดแรกสีขาวใช่ป่ะขาวใช่ไหมว่าที่เขียวมันเขียว
ฟ้าไม่
ขาวขาว
เนี่ย
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเกิดก่อนแต่เนี้ยไม่รู้เลยไงแต่เคลียร์มอนให้ไวแล้วกัน
นี้ค่านี่ไปแล้วก็
ขาวแดงใช่ไหม
กูดูสีไม่ออก
ขาวแดง
ขาวแดง
มันสีตามตัวเป็น
น้ำเงินปะ
ขาวแดงน้ำเงิน
ขาวแดงน้ำเงินอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวพยายาม
เดี๋ยวเตรียมกดเลยเราเตรียมกดแล้ว
ขาวแดงน้ำเงินเขียว
กดขาวแล้วแดง
แดงอยู่นู่นสามวิสามวิ
แดงอยู่นู่น
ไม่ทันไม่ทันแล้วตุ้ม
ทันไม่ทัน
ตุ้ม
มันต้องกดพร้อมกันอ่ะ
ใช่ปะ
คือไล่เรียงเรียงไล่เรียงเรียงกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะจำให้ก่อนเสานี้ขาวใช่ไหมเสานู้นแดงน้ำเงินเขียวโอเค
ขอเปิดกระจกค้างไว้
หมดจากเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวดูให้
มาแล้ว
น้ำเงินเกิดก่อน
เจตัวฮิวก่อนเจตัวฮิวก่อน
น้ำเงินเกิดก่อนน้ำเงินเกิดก่อน
ฟ้า
มีต้นนึงอ่ะหลุดไปทางนู้นอ่ะ
นี่อยู่อยู่พี่
น้ำเงินน้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียว
เฮ้ยออกโอ้
น้ำเงินเขียวใช่ป่ะน้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียวแดง
เขียวแล้วอะไรต่อ
เขียวแดงน้ำเงินเขียวแดงขาว
อุ้ยน้ำเงินตีไปแล้วเขียวอุ้ยไม่ทัน
น้ำเงินเขียวแดงขาว
อุ้ยตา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 ย
โดนเลย
แดงแดงแดงทำอะไร
ออก
สี่พัน
ไม่เห็น
มันทำอะไรได้
กูไม่เห็นกูจำได้ว่าเสาเป็นยังไง
ทันละเบนเออร์มันต้องกดอะไรกันกดยากบอก
ข้างๆแม่งไป
เฮ้ยเราจะเห็นหน้าเราอะคนเล็กใช่ไหม
ต่อไปต่อไปขึ้นหอ
กูจะเห็นแบบไร้สี
ยังยังมันจะเริ่มโผล่แล้ว
เห็นแบบไร้สี
จะเห็นแล้วมันเริ่มโผล่
หนึ่งรีเลย
เขียวเขียวมาแล้วเขียวเกิดเขียวเกิด
เขียวเกิด
เกิด
ตะโลแม่งแล้ว
เขียวเขียวน้ำเงินเขียวน้ำเงิน
อ่ะ
เขียวน้ำเงินใช่ไหมโอเค
โอ้ยเจ็บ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 โอ้โหโดนทีเจ็บ
เอ่อเฮิร์ตเฮิร์ตเปลี่ยนตำแหน่ง
เขียวน้ำเงินแดงเขียวน้ำเงินแดง
เขียวน้ำเงินแดง
แดงแดง
อยู่เขียวแล้วอยู่เขียวแล้วอยู่เขียวแล้ว
เดี๋ยวน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เขียวน้ำเงินแดงขาว
เขียวแล้วอยู่เขียวแล้วกดแล้วกดเขียวแล้ว
ไปกดไปกดเอ้าไม่ทันกดแดงน้ำเงินไม่ทันแล้วบูมแสงสาด
น้ำเงินลูกคู
โดนอะไรวะไม่เห็นโดนอะไรเลย
ไม่ไม่มันจะมันจะ
มันทำอะไรได้มันทำให้มอนเก่งขึ้น
มันทำให้มอนเก่งขึ้นเปล่าแต่เป็นรับ
อุ้ยเสา
ตีไปก่อนตีไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
แรงแรง
เฮ้ยเออตรงนี้ว่ะ
อู้
โอ้ฮิว
ฮิวหายเลยอ่ะ
เลือดหวบโอ้พี่ตาเออล่วงแล้ว
โดนอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้แต่ตะกี้กูโดนกูโดนดึงอ่ะ
เออโดนอะไรไม่รู้ไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อใช่แล้วมันมีนี่อยู่มันมี skill มันมีนี่อยู่นี่ไอของของเสาอ่ะมันจะมีทำให้ skill เพื่อนโดนโดนของตัวเองอ่ะโดนของตัวเอง
เออใช่ใช่แม่งตีกันเองนี่หว่า
ใช่ปะ
มั่วตะกี้โดนโดนไอเอิร์ธปักไอโอ๊ตไอเอิร์ธดึง
เมื่อกี้นี้โดนโดนบอมใครไม่รู้
คือโดน Spectrum Tower บึ้มบึ้มบึ้มอ่ะ
ก็มีคนเดียว
ไอ้ม่วงนั่นมันคือไอ้นั่นหรือเปล่าตีกันเอง
ไม่ได้ว่ะรอบหน้าต้อง
กด slow แล้วอ่ะกด slow แล้ว
บัตรหมดแล้วบัตรเลยบัตรไม่เหลือแล้ว
บัตรจะมีอยู่
ไม่วันละรอบวันละรอบ มันจะรักษาแล้วใครไม่เลือกไปยิง
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ตายแล้ว
อุ้ยโดนยิงเต็ม
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยเราได้แล้ว
ได้แล้วตัวนึง
ไซคอบไซคอบ
แป๊บนึงขอเวลา
เอาเอาไอ้นั่นเอาเอา
หยุดเวลา
เอาใส่ขอบใส่ขอบใส่ขอบใส่
ตายแล้วโอเค
แล้ว
ไปขอบตายแล้ว
ตาตากู
โอ้ยน่าดีใจ
ไอ้วัว
พี่ตาฝันดีแล้ว
ไปเราไปนั่นแล้ว
วัวเย้
ไปโกเลมไฟแล้วโดยที่กูไม่มีบทเลย
ปากรู้สึกว่าเราจะเสียผู้ผู้เลยกองท้องมาแล้ว
รู้สึกจะเสีย damage ไป
กูไม่มีบทเลย กูมีบทเว้ยกูไปแทงให้พวกมึง
เราจะเสียตัวมี damage ไปด่านละตัวนะครับ
กองจ้า
มันต้องมีผู้เสียสละต่อด่านเว้ย
ไปไปไปมีรี skill วะ
มันมีหก
ใช้ไปเอ้ยยัง
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันมีหกด่านใช่ไหม
ใจดีจังเลย
อดอด
ดึงดึง
เกตของซีดากอนเขาไม่ได้
หมาหมาไม่หมาเข้าไม่ได้นี่หว่า
เก็บเองเก็บเอง
หมาเข้าในนี้นี่ไม่ได้
เอ็ดออกมาทำไมอ่ะ
ว่าทำไมในคลิป
ยาทำ
เจ๊เราได้ลง warp แล้ว
ไปไปไป
แล้วถ้าคนไม่ครบมันจะลงซีได้ลงมังกร
เอา buff ก่อนเอา buff ก่อน
ได้วะ
โดนแล้วโดนแล้ว
แล้วพอไปถึงแล้วผม
ต่อไปอะไรนะ
เลยมาวา
สามสิบวิใช่ไหม
แล้วคนไม่ครบมันยืนได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนยืนคนไม่ครบยืนไม่ได้ตาย
นะ
buff ให้พร้อม buff ให้พร้อมมาถึง buff เลยมาถึง buff เลยมาถึง buff ก่อนเลย
buff แล้ว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
หนึ่งโอเคนับแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน bug อยู่มัน bug อยู่โอเค
แคนเจ็ดอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยวิญญาณต้องขึ้นต้องขึ้นไปเนี่ย
หายเหี้ยยาก
ไม่ขึ้นตาย
ตายตรงนี้แหละ
นับตอนนี้เลยใช่ไหมนับเลยใช่ไหม
เอาให้เละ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 ก่อน
อ๋อพี่เจอแท่นพี่ละ
พี่ตาอยู่ไหนพี่ตาจำได้พี่เสาติด
วิ่งมันไปนู่นน่ะอ๋อ
ก็ก็พี่เรียกไงนี่พี่
อ๋อใช่โอ้ไม่ไหวเลย
ไม่แน่ใจว่าถูกแล้วนะ
มันมันเริ่มที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าเริ่มที่หนึ่งห้าห้า
ตอนนี้อย่าไปสนใจอะไรมากให้มันความเสานะพอแล้วก็นับเวลาให้ดีด้วยนะ
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
เวลาว่าไง
รู้สึกมันแปลก
น่าจะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ใช่ไหม
ขึ้นดิ
ขึ้นเลยนี้
เมอร์ขึ้นแล้วเมอร์เมอร์ขึ้นแล้วขึ้นก็หมดแล้ว
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยพี่
ตาล่วงตาล่วง
เฮ้ย
เอาเอาพาราพาราพาราพระพระล่วงแล้ว เอาขึ้นเสาเดียวกันนี่
บึ้ม
เฮ้ย
เอา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
ขึ้นเสาเดียวกัน
ตาย
ตาย
พระขึ้นเสาเดียวกัน
แม่งขึ้นเสาพี่
ไอ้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 
ใครอ่ะ
โอ้โหสาเห็นหน้า
สาว
โอ้โหแปดแสนเต็มเต็ม
โกเลม
เห็นหน้ามาแล้วโอ้ดีใจ
มาแล้ว
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายยัง
เอ้ย
แล้วถ่ายรูปติด
ไป
บัตรไม่มีแล้ว
ไปลองหาบัตรแล้วอีกรอบไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันติดค้างอ่ะมันติดค้างอ่ะ
ไม่มีทางชนะคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
เลือดเหลือเท่าไหร่
คือถ้าถ้าขึ้นแท่นผิดอ่ะ
เลือดลดไปไม่ถึงเลือดลดไปเศษหนึ่งส่วนสี่ไม่ถึงด้วย
ของหลอดใช่ปะ
ไม่ไม่คือคือถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราขึ้นแท่นถั่ว มันเราก็จะตีตีเรื่อยๆไง
แล้วนี่ตัว damage หายไปสองเนี่ย
ใช่
อืม